สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลานพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมมื้อนี้ พามาเบิ่ง6คันครับพี่น้อง6คันนะครับผมท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทั้ง6คันเครื่องเกียร์ดีทุกคันนะครับผม รับประกันเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องดีเกียร์ดี ครับผม ราคาเบาๆราคาย่อมเยาครับพี่น้องมื้อนี้คือสิบ่ได้ แล่นให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสิสตาร์ท เครื่องเบิ่นเครื่องให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าแล่น สู่คันคือสิคลิปยาวไป มื้อนี้ไอ้หลายท่านเพิ่นถามว่ามี3เก่าบ่ผมก็เลยถือโอกาสนะครับรีวิว เอามารีวิวคร่าวๆให้เบิ่งทั้ง4คันก่อนนะครับ เพื่อ พี่น้องในการ เลือกหาและก็ตัดสินใจคันนี้ผมเคยรีวิวเลยด้วยครับพี่น้องสีส้ม ในค่ายสีแดง ครับคันนี้ปี 55 คูโบต้า LC 708 นะครับผม 47 แรงม้าเครื่อง4สูบระบบเกียร์เดินหน้า 8 ถอยหลัง 8 เปลี่ยนทิศทางใต้พวงมาลัยนะครับผมเดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถนะครับผมด้านหน้าผาน6 CCT นะครับผม 305,000 เอาไปใส่งานเลยพี่น้องคันนี้จวดหลาย กำลังเครื่องยนต์ดี จวดคักจวด ครับ อ่ะมาเบิ่งคันต่อมานะครับคันนี้ก็เคยรีวิวแล้วนะครับ YM 357A นะครับผม 57 แรงม้าดันหน้าผานหลังครับพี่น้องยางหนาใหม่ครับ ผานหลังแต่ก่อนที่ผมเอาไปใส่เนี่ยเป็นผาน ใบหยิบ2นะครับมือนี้ก็เลยมาใส่ใบหยิบ4นะครับ CMT นะครับผมจริงๆโค้งมันเป็นโค้ง เหมือนจะโค้งใหญ่นะครับ โค้งใหญ่แต่ว่าเป็นโค้งใบหยิบ2นะครับ226นะครับ เป็นโค้งใหญ่ ครับจริงๆโค้งหยิบ4กับหยิบ2เพิ่นใส่ตัวเดียวกันนะครับผม ตัวนี้ ลูกค้าเพิ่นก็เลยเปลี่ยนเป็นใบหยิบ4นะครับ กะแนมเบิ่งกะบ่ต่างจาก24ดังเดิมหรอกครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็น226แต่ว่าเป็นโค้งใหญ่โค้งดีนะครับผมโค้งดี ใบเต็ม ครับราคา 335,000 บาท 335,000 บาทเครื่องเกียร์แจ๋วหลายนะครับสองคันนี่เคยรีวิวไปแล้วล่ะเคยเอาไปไถ ดงๆล่ะ อ่ะคันนี้คือกันคันนี้ก็เคยเอาไปไถดงๆนั่นแหละครับพี่น้อง คันนี้ปี63นะครับผม 235,000 บาท ครับปี63เครื่องเกียร์ดีน้ำบ่ดันบ่ไอคือกันนะครับนั่นหน้าพันหลัง พันหลังนี่เพิ่นเป็นผานหานะครับแต่ว่าบัวผานเป็นผาน10บ่มักผานเปลี่ยนได้คือเก่าครับพี่น้องครับผม บ่มักผานก็จัดเปลี่ยนให้ได้นะครับ ครับผม 235 อ่ะ นี่แหละครับ สามคันนี่เข้าใหม่บัดนี้ครับ สามคันนี่เข้าใหม่ คันนี้ปี 62 นะครับผม ปี 62 กับ 245,000 นะครับผม 245,000 บาท เครื่องเกียร์ดี ด้านหน้าผานหลัง ครับ คันนี้เนี่ย ชั่วโมงแท้เดิม 2,500 ชั่วโมงนะครับพี่น้อง ผานหลังนี่ผมใส่เป็นผานหลังใหม่ แต่สิว่าใหม่แท้กะบ่แม่น เพราะว่าเอาไปไถประมาณ 5 ไร่ 6 ไร่นะครับผม เอาไปไถแล้วช่วงหนึ่งนะครับผม ไถดีหลาย ผานรุ่นนี้ ตั้งคัดท้ายก็ง่ายครับพี่น้อง ยี่ห้อสยามสโตราครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ได้ส่ำนี้ละ มื้อนี้รถหลายคันครับ ถ้าอยากเบิ่งหม่องใดเป็นพิเศษก็ทักไลน์มาเด้อพี่น้อง 0816004753 0816004753 เบอร์ไลน์นะครับพี่น้อง เบอร์โทรกับเบอร์นี้แหละครับ อ่ะ คันต่อมา คันนี้ปี 60 ครับพี่น้อง ปี 60 ช่วงล่างนี่เจ้าของเดิมสาดสีมา ช่วงบนนี่ก็สีเดิมครับ ว่าสิเก็บสีช่วงล่างใหม่อยู่ เก็บสีใบดันน่ะนะพี่น้อง เก็บสีใบดันแล้วก็ว่าจะทำล้อทอง ตัวนี้ก็ล้อสีเดิมนะครับ พอดีช่างทางหลังเพิ่นงานค่อนข้าง ช่วงนี้ค่อนข้างหลายครับ อันนี้ผานหลังเป็นผาน 5 นะครับ LCS นะครับผม โครงงามใบงามครับ โครงสวยใบสวยนะครับ เครื่องเกียร์ดีคือเก่า เครื่องไม่ดันไม่ไอ น้ำไม่ดันไม่ไอ 3,600 ชั่วโมงแท้เดิมอยู่นี่ครับ มาอย่างใดขายจั่งซั้นละพี่น้อง ไม่มีการปรับการต่อ เครื่องแจ๋วๆครับพี่น้อง เกียร์ก็บ่มีหลุดดอก โฟร์วีลใช้งานได้ พื้นฐานรถกะ ส่วนใหญ่กะสี่ข้อหลักๆนะครับ ที่ผมเลือกรถกะหนึ่ง เกียร์ดีบ่ หนึ่ง เครื่องดีบ่นะครับ เครื่องดีก็มาเบิ่งเกียร์ เกียร์ดีบ่ เกียร์มีหลุดมีดังบ่ครับ แล้วกะสาม ระบบไฮดรอลิกนะครับผม ระบบไฮดรอลิกดีบ่ สี่ ระบบส่งกำลัง แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์วีลไดรฟ์นะครับ ถ้าดีก็จัดเข้ามาเลย ส่วนภายนอกบ่งามก็เดี๋ยวผมมาอาบน้ำแต่งโต ทาปากเอา บ่ยากครับ อ่ะ มาเบิ่งอีกคันหนึ่งปี 61 นะครับ คันนี้ 225,000 บาทนะครับ คันนี้ 225,000 บาทนะครับ หน้าหลังคือเก่า คันนี้ 3,300 ชั่วโมง เสียงเครื่องกะจวดหลายครับ เครื่องดี ดีสุคันล่ะพี่น้อง น้ำบ่ดันบ่ไอนะครับ หลายคันหลายกะ เดี๋ยวถ้าว่าผมมีเวลาว่าง เดี๋ยวผมรีวิวแยกนะครับ หรือท่านใดฟ้าวกะทักไลน์มาเด้อพี่น้องเด้อ ไลน์ผม 0816004753 0816004753 อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้ก็ฝากไว้สี่คันนะครับผม ฝากไว้สี่คันนะครับ ยันมา 39 แรง มีตัวธรรมดา ตัวพรีเมียม แล้วก็ยันมา 57 แรงนะครับผม แล้วก็คูโบต้า 47 แรงนะครับ ร้านตั้งอยู่อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม มีตัวตนนะครับผม ร้านสองฝั่งทางนะครับผม สังเกตบ้านหลังสีฟ้าๆนะครับ ฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งเดิม แต่ว่าฝั่งนั้นบ่ค่อยได้จอดรถปานใด สิจอดอยู่ฝั่งนี้นะครับผม จอดอยู่ฝั่งนี้